The Hero คนต้นแบบ
กรุงศรี SME ให้ธุรกิจคุณก้าวต่อไป โทร 022082900 หรือ 1572
ครับผมชื่อวิศรุตส่งเสริมสวัสดิ์นะครับ ตอนนี้ดำรงตำแหน่งบรรณาธิการบริหารของนิตยสารกุลสตรีครับ ตอนย้อนไปวัยเด็กนะครับ ก็ มี พี่น้องรวมผมเป็น3คนนะครับ ผมเป็นคนโต ก็มีน้อง2คนผู้ชายกับผู้หญิง ครับ ตอนเด็กเริ่มเรียนที่กรุงเทพคริสเตียนก่อนครับ แล้วก็พอม.ปลายก็ย้ายไปเตรียมอุดม ครับ แล้วก็ค่อยไปสอบติดที่สถาปัตย์ลาดกระบังครับ ก็ จบ คณะสถาปัตย์ภาควิชาศิลปะอุตสาหกรรม ครับ เอกแพคเกจจิ้งครับ ก็คือตอน ตั้งแต่เด็กเนี่ยเป็นคนชอบวาดรูป วาดเล่นแบบวาดตามกำแพงบ้านตามอะไรคือโดนพ่อแม่ดุตลอด ก็คือจะเป็นคนชอบศิลปะตั้งแต่เด็ก ก็ตั้งแต่เรียนมาเนี่ยก็คิดว่าอยากจะเรียนคณะที่มันเกี่ยวกับการวาดรูปออกแบบอะไรเงี้ยครับ ก็ ลองหลายที่แล้วก็มาติดที่นี่ แต่ที่นี่ ก็ดีครับ เพราะว่ามันมีเหมือนแบบมี shop มี ได้ทำจริงอะฮะอย่างว่าทำเฟอร์นิเจอร์อย่างเงี้ยทำไม้ก็คือเราต้องเข้าโรงไม้เลยทำออกมาจริงๆอะไรเงี้ยครับ อย่างตอนที่เรียนมัธยมก็มีทำกีฬาสี เราก็อยู่ฝ่ายทำสแตนนะครับทำ เหมือนแบบวาดภาพ paint ตกแต่งสแตน ก็คืออยู่ในสายศิลปะมาตลอดอะไรเงี้ยก็เลย คิดว่า ด้านนี้เหมาะกับเราที่สุดแล้วเราก็ชอบด้วยประทับใจแหละครับ ก็ ในวัยเรียนส่วนใหญ่ก็คือ ได้ ทำกิจกรรมเยอะอะฮะก็คือเหมือนแบบเราไม่ได้เรียนอย่างเดียวเราอยู่กับเพื่อน คิดว่า มันส่งผลตั้งแต่เรา ตอนจบด้วยเราก็มีแบบ connection เยอะ แล้วเราก็มาทำหนังสือด้วยอย่างเงี้ยทำหนังสือก็คิดว่ามันต้องมี connection ก็คือ ต้องการซอสหลายที่ครับหมายถึงว่าหาข้อมูลนู่นนี่อะไรเงี้ยฮะเจอคนเยอะๆครับ คือไอ้หมีตัวเนี้ยมันเป็น หมีที่ มีแบบเดียว แต่ว่าตัวลายบนตัวหมีอะฮะมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆ คือมันจะมีดีไซเนอร์ แต่ละที่มาทำออกแบบเป็นเฉพาะตัวด้วย เหมือนแบบสมมติ มีของหลุยส์วิตตองมีของแอร์เมสอะไรเงี้ยครับ คือมันจะมีเฉพาะมันออกมา มันก็จะเป็น แล้วมันก็ขายทั่วโลกรู้สึกว่ามันแบบ ถึงมันจะแบบเป็นหมีแบบเดียวแต่ว่าลายที่มันเปลี่ยนไปเนี่ยมันทำให้มันมีเอกลักษณ์ของตัวเอง น่าสนใจประมาณนี้ก็ ช่วงแรกๆก็ซื้อเยอะเหมือนกันครับตอนนี้ก็ไม่ค่อยได้ซื้อแล้วเพราะว่าเมืองไทยมันหายากแล้วเหมือนกันเมื่อก่อนจะมีขายอยู่แต่ตอนนี้รู้สึกต้องไปซื้อเมืองนอกอย่างเดียว ก็มีอยู่ประมาณแบบ30ตัวอะไรประมาณนี้ครับได้ ช่วงวัยเรียนที่ชอบใช่ไหมครับวิชา ก็เป็นวิชาแพ็กเกจนะครับออกแบบ packaging คือที่เราชอบเพราะว่าเหมือนแบบ เราชอบกราฟิกเราชอบ งานวาดการ paint อะไรใช่ไหมครับแล้วมันนำมาใช้ได้แล้วตัวแพ็กเกจเนี่ยมันหลากหลายดีครับคือมันท้าทายตรงที่ว่าสมมุติเราจะห่ออะไรอย่างหนึ่งเนี่ย เราจะคิดไงให้มันให้แบบให้มันสวยด้วยแล้วมันก็สามารถ ใช้ได้จริงสามารถขนส่งสามารถอะไรเงี้ยครับคือมันก็ดูเป็นการท้าทายเราแล้วมันก็เป็นอะไรที่เราชอบลงตัวดีครับ ศิลปินโดยส่วนตัวผมจะไม่มีครับเพราะว่าเราจะดูงานที่หลากหลายครับไม่อยากให้ไปโฟกัสอยู่กับแค่งานงานเดียวเหมือนแบบพยายามมองหลายๆงานเพื่อจะมา ประยุกต์มาใช้รวมๆกันไม่แบบไม่เจาะจงนะครับก็ตอนเด็กๆอยู่กับโรงพิมพ์มาตลอดก็คือวิ่งเล่นประจำอยู่แล้วเล่น ซ่อนแอบเล่นวิ่งไล่จับกันกับน้องๆที่บ้านนะฮะ คิดว่ามันการซึมซับมามันอาจจะมาจาก พูดจริงคือตอนเด็กก็ไม่ได้สนใจหนังสือเลยกุลสตรีเนี่ยก็คือรู้ว่าเราที่บ้านเรามีเราพิมพ์ แล้วก็ไม่เคยเปิดอ่านไม่เคยแบบสนใจเลยว่ามันจะเป็นยังไง เพียงแต่ว่าพอดีมีตอนมาถ่ายแบบก็มาดูดาราอะไรอย่างเงี้ยรู้แค่นั้นแต่พอตอน เริ่มที่ซึมจริงๆเนี่ยคือตอนเรียนมหาลัย ก็คือเราเรียนทางด้านศิลปะ เราก็เลยมาช่วยทางด้านศิลปะคือด้านการจัดหน้าการทำกราฟิกวาง layout ในหนังสือฮะ ก็ทำมาตั้งแต่ตอนปี3ทำมาเรื่อยๆ ประมาณ3ปีแต่ก็ไม่ได้เยอะนะฮะก็คือเขาก็เริ่มส่งงานมาให้ทำเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรเงี้ยก็แบบทำมาแล้วก็พอจบมหาลัยเนี่ย ก็เข้ามาทำเต็มตัว เป็น Art Director ก็คือคุม เรื่องงานศิลป์ทั้งหมด ดูภาพรวมทั้งเล่มว่า สีใช้ยังไงฟอนต์ใช้ยังไงทำกราฟิกยังไงรูปถ่ายรูปภาพทุกอย่าง ครับ เริ่มเข้ามาที่ทำงานที่นี่ก็คือเริ่มตั้งแต่ตอนเรียนนะครับปี3ใช่ไหมฮะก็ทำมาเรื่อยๆจนจบ เสร็จแล้วเนี่ยก็ได้มาทำเต็มตัวโดยที่เป็น Art Director ก่อน ดูเรื่องงาน art ทั้งหมดงานศิลป์ก็คือเรื่องการจัดหน้าเรื่องกราฟิกเรื่องการถ่ายรูป ครับแล้วก็ทำมาประมาณ2 ปีครึ่ง แล้วระหว่าง2ปีครึ่งเนี่ยก็ไม่ได้ทำงาน art อย่างเดียวละก็เริ่มมีการคิดคนสัมภาษณ์ช่วยคิดเรื่อง content นู่นนี่บ้างแต่ก็ไม่ได้เยอะครับก็คือทำมามันก็ซึมซึมซึมมาเรื่อยจนสุดท้ายเนี่ย เห็นว่า กุลสตรีเนี่ย ถึงเราเปลี่ยน content ยังไงก็ยังแบบคนรุ่นใหม่ก็ยังไม่ค่อยจะมาสนใจเท่าไหร่ ก็เลยคิดว่าจะทำไงให้เขามาสนใจเรามากขึ้น ก็เลยมาคุยกับ พ่อแม่กับผู้ใหญ่ที่บ้านนะครับคุณป้าอะไรอย่างเงี้ยครับว่าเนี่ยมีไอเดียจะเปลี่ยนอย่างเงี้ยโอเคไหมเริ่มทำ mock up ออกมาให้เขาดู ลองแบบทำ focus group ทำ research เกี่ยวกับคนอ่านกลุ่มเก่ารับได้ไหมถ้าเราเปลี่ยนเป็นอย่างนี้ โอเคเขาก็บอกเขาไม่ว่าอะไรเขารับได้เขาชอบสวย ถามคนกลุ่มใหม่ว่าถ้าเราเปลี่ยนเนี่ยคุณจะสนใจเรามากขึ้นไหมเขาก็บอกว่า ก็โอเคเขาก็แบบยอมรับมากขึ้นเพราะว่าจากอันเก่ามันดูเป็นไซส์เล็กแล้วก็ยังดูเฉยๆอยู่ พอเราเปลี่ยน look แล้วเนี่ยเขาบอกโอเคสวยขึ้นนะอะไรเงี้ยน่าสนใจ ครับก็ตรงเนี้ยก็เลยคิดว่าเนี่ยถึงเวลาต้องเปลี่ยนละ ก็พอคุยเสร็จก็มีการจัดงานเปิดตัวอะไรก็เปลี่ยนเรียบร้อย แล้วที่บ้านก็เลยยกตำแหน่ง บรรณาธิการบริหารให้ ครับมันเริ่มจากตรงนี้ คือกุลสตรีมีมาตอนนี้ก็ขึ้นปีที่41แล้ว ก็เป็นคิดว่าเป็น ก็อยู่ใน top three ที่แบบเก่าแก่ที่สุดของเมืองไทยโหหนังสือที่ยังอยู่
The Hero คนต้นแบบ